เราอยู่ในรายการของกินหน้าโรงเรียน คือวันนี้เรามีไปถ่ายทำกันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ไหนอร่อยไหมคุณทับทิม
อร่อย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ช่องทิมมี่ไทม์ค่ะ และวันนี้นะคะ เราอยู่ในรายการของกินหน้าโรงเรียน ตอนนี้นักเรียนประมาณ 50% นะคะ เพราะว่ายังไม่แปลงร่างกัน
ใช่ ยังเป็นนักเรียนที่เรียนพิเศษอยู่
ใช่ อันนี้นักเรียนนานาชาติอีกแล้ว ว้า
ใช่นักเรียนกินกบเปิดตาเลย
คือวันนี้เรามีไปถ่ายทำกันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะทุกคนจะล็อกมงจังหวัดกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสุ่มโรงเรียนกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ไปโรงเรียนอะไรค่ะเบสจับมาเลยดีกว่า
ไม่หนูมือ
หนูมือ
หนูให้พี่โก้มาเอาพี่โก้มาพี่โก้นานๆทีมา
โรงเรียน
เรียน
กาญจนานุเคราะห์ค่ะ
เรายังไม่เห็นโรงเรียนไงว่าของกินเยอะขนาดไหนเราต้องไปดูหน้างานก่อน
ใช่ถ้าไม่มีปิดโรงเรียนปะ
ไม่ถ้าไม่มีก็คือกินเท่าที่มีผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนมีของกินถึงแม้จะล้านหรือ2 ล้านหรือว่า10 ล้านก็มีไหนเรามาดูกันว่ามีโรงเรียนอะไรบ้างส่องหน่อย
มา
กาญจนานุเคราะห์อีกแล้ว
มีโรงเรียนเดียว
ดารุณากาญจนบุรี
อะไรอีก
ดารุณีกาญจนบุรี
เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเอา
ดารุณีกาญจนบุรี
โรงเรียนวิสุทธิรังสี
วิสุทธรังสี
วิสุทธิรังสี
เทพมงคลรังสี ก็คือจะให้ดูว่ามันมีหลายโรงเรียนในกาญจนบุรีที่เราคัดเลือก่มานะคะแต่วันนี้เราจะไปกันที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลง
ใช
story IG แป๊บหนึ่งทุกคนเรากำลังจะไปโรงเรียน
กาญจนานุเคราะห์
เจอ
ที่ไหนที่ไหนบอกก่อนจังหวัด
กันค่ะ กาญจนบุรี โอเคค่ะทุกคนลง IG Story เรียบร้อยแล้วทุกคนไปติดตามได้นะคะ IG นะคะขึ้นให้ตรงนี้นี่
ปิง
เฮ้ยบางทีมีแจกของนะลำบูอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่
เบบี้ทีเบบี้ที
อ๋อใช่ตอนนั้นมีแจกเบบี้ทีค่ะทิมมี่ก็มีบัตรกำลังจะออกสินค้าใหม่อันนี้ลงวันไหนไม่ทันหรอกถ้ามันหมดแล้วทุกคนก็จะไม่ได้เห็นแล้วแต่ถ้ามันยังไม่หมดทุกคนก็ไปซื้อกันได้นะคะที่
เออ
TikTok Timmy Diary ค่ะทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะคะมีมา3สีพร้อมกันใครที่สนใจนะคะทุกคนน้องมีสีม่วงสีส้มแล้วก็สี original ของเราเป็นสีแดงนะคะใครชอบสีไหนไปรอ F กันได้เลยนะทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้คนเยอะมาก คนเยอะมาก ตอนนี้นะคะพวกเรามาถึงโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์แล้วค่ะ นี่
เช็คอิน
เช็คอินป้ายหน้าโรงเรียนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็
ใช่
เราก็ต้องไปหาของกินต่อ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าของกินน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ของกินอยู่คนละฝั่งนะคะ แต่อันนี้มาถ่ายให้ดูก่อนว่าเรามาถึงโรงเรียนแล้วนะทุกคนนี่
ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วได้ยินแต่เสียงกรี๊ดนกใช่เราจะทำยังไงกับของกินก่อนดีเพราะว่าเห็นแต่เด็กเราไปร้านแรกก่อนคุณแม่ หนูฝั่งคุณแม่ฝั่งนู้น
ชนรถชนรถ
รถใครนี่นะ
โอ้
โอเค
อยากได้ภาพมากอะ
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเลย เฮ้ยลูกชิ้นไหมลูกชิ้น
ลูกชิ้นลูกชิ้นอะไรก่อนก็ได้ที่ไม่มีคิวตอนนี้
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วตอนนี้ตกใจมากเราเลือกก่อนดีกว่า
เลือกก่อนอันนี้คือมียำด้วยเหรอคะแม่
มีตะแกรงไหม ยำเราเลือก
มาขออนุญาตหยิบก่อน
เอ้าพี่ต่อจะช็อกเรื่องเสียงนิดนึงนะขอโทษเลยนะ หรือว่าเอายำไก่ผสมลูกชิ้นเลยปะล่ะ
ลองดูอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอายำไก่ผสมลูกชิ้นนี้มาเลยเอารสแบบเด็ดๆอ่ะเด็ดกว่าหนูอ่ะแม่เอามาเลย
นี่
ไก่เอาไก่มาแม่เอาไก่มา
เฮ้ยมันมีไก่หน้าโรงเรียนด้วย
ร้านแรกคือร้านอะไรครับคุณทับทิม
มันเป็นยำไก่ทอดแล้วก็ยำลูกชิ้นค่ะนี่
เรากินร้านเดียวแล้วเราไปเลยไหม
หน้าโรงเรียนตอนนี้มีข้าวๆนะมีไม่ค่อยเยอะมาก
ใช่ใช่1 2 3 4 5 6 7ประมาณ 7-8 ร้าน
ร้านแรกผมเห็นเป็นร้านผลไม้นะ
ใช่ร้านที่สองปลาหมึกย่าง
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่คนต่อคิวเยอะมากเมื่อกี้คือร้านอะไรไม่รู้
ไก่ทอดคนเยอะมากแม่คู่แข่งกันเปล่า
ไม่เป็น
ถ้าไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวหนูมาเปิดแล้วเป็นคู่แข่งแม่เอง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไปวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่น่ากินเท่าหนูหรอก ตอบหน่อยตอบหน่อย โอ้โห50เองเหรอ
50เองเหรอแม่
แม่แอบลดราคาปะเนี่ย
อ๋อ ขอหม่ำหน่อยนะฝีมือแม่
ไหนอร่อยไหมคุณทับทิมไหนผมชิมหน่อย อร่อยเกิน
ขอบคุณนะคะ
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยมากครับทุกคน
คุณได้ชิ้นส่วนไหนไป
น่าจะเป็นอก
นี่ลองกินอันที่เป็นไก่
อร่อยอ่ะ อร่อยจริง
พี่ไปถ่ายเลยเดี๋ยวหนูช่วยแม่ขายของ
เปรี้ยวจี๊ดสะใจอร่อยมากอร่อยมาก
มาลอง โอ้โหยัง
อร่อยมากยัง
ไม่กินเลย
แม่ซับเซลอะไรเป็นไงบ้าง
ร้อนมันร้อนอุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยจบยัง
ร้อย
ลอยหลายที่มาก
ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกัน
ขอกินผลไม้หน่อยละกันคือปกติชอบกินผลไม้มากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นหน้าโรงเรียนหวัดดีจ้าแม่ อันไหนแซ่บสุดจ้ะแม่มะม่วงดีใช่ไหม ได้อันนี้ก็ได้ค่ะนี่ กะปิเลยก็ยำเลยก็ได้แม่จัดมาเลยค่ะ
ผมกินด้วยได้ไหม
ได้คุณเอาอะไร
ไปเดียว
เฮ้ยกลับมาก่อนมาจ่ายตังค์ก่อน
แหม
ไม่มีตังค์ไม่มีมือถือไม่มีอะไรเลย
เท่าไหร่คะแม่
น้องแคนตาลูปของเฟิร์นด้วยร้านนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยวแต่เป็นการหั่นรูปแบบใหม่ทุกคนเห็นปะนี่
35ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน โอ้ เปรี้ยวจี๊ดก๊อฟน่าจะต้องตื่นหน่อยให้ก๊อฟตื่นหน่อยวันนี้
เพราะว่าพี่ก๊อฟชอบของเปรี้ยว
รอ
ใช่ จริงปะอร่อยปะ
อร่อยอร่อยแต่เปรี้ยวตื่นเลยแวบเดียว แวบเดียวพอ
ร้อยนะ
อร่อยเนาะ เย็นๆน่ะสดชื่นมากอะไร
ขอ
โอเค
พี่เราไปร้านเล็กๆฝั่งนู้นเลยปะฝั่งนี้อร่อย
ได้เดี๋ยวเราประชากรเราไปด้วย
สวัสดีครับ
ร้านนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มันฝรั่งทอด
ว้าว เฮ้ยคิวอยู่ไหนมีคิวนะเนี่ยมี2คนเหรอโอเคคือน้องโรงเรียนนี้เขาเข้าแถวในการซื้อของเป็นระเบียบมากเลยทุกร้านอ่ะน้องเขาจะกินร้านนั้นนะแถวยาวเลยนะคือเขาต่อคิวยาวมากแต่เราอาจจะยังไม่ว่างต่อนะคะเดี๋ยวเรามาขอลองตรงนี้ก่อนเฮ้ยลูกแม่ค้าอีกแล้ว
ช่วงนี้ร้อนมากเลยพี่ซื้ออะไรปะคะแม่ชื่อสมพรค่ะไม้ละ20หนูบอกเลยหนูเพิ่งทอดเมื่อกี้เลย
เอาทุกอย่าง
อย่างละชุดคุณแม่ อย่างละชุดไปเลยชุดละ20ตำปูนี่ของใคร20หรือเปล่าเดี๋ยวเอาด้วย
ของแม่
อ๋อของแม่
เอาชีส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 ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ผงชีสจ้าหุ้ยน่ากินน่ะ
น้อง
เฮ้ย ล่าสุดแควกกระเป๋าเงินไหมคะ
น้องน่ารักที่สุดหวาน จ้างไหมเดี๋ยวมาช่วยวัน20
อุ้ยภาณุข้างๆมีน้ำจรวดด้วย
ต้องกินต้องกิน
ว่าเหมือนกันเลย
เอาชีสหมดเลย
แล้วก็ไปสั่งน้ำรอนะ
ซื้อหมดเลยแม่เบิ่มๆไปเลย
แม่จ๋าหน้าโรงเรียนนี้มีทั้งหมดประมาณกี่ร้านจ้าทั้งหมดเนี่ย มี6แล้วมีที่อื่นอีกไหมคะหรือว่ามีแค่ตรงนี้เลยถ้าหน้าโรงเรียนอ๋อมีแค่ตรงนี้ประมาณ6ร้านนะทุกคนอุ้ยเฟรนช์ฟรายน่ากินมากอ่ะจะบ้าตายก่อนมากำลังอยากกินเฟรนช์ฟรายเลยค่ะ ร้อนๆเลย
ถุงเดียวไม่พอคุณ
เอาอีกไหม แต่เบสจ่ายตังค์ไปแล้วนะ
ไปเดี๋ยวเราไปร้านน้ำหมุนต่อ
ค่ะ ไปค่ะ
พ่อหนูไปไหนแล้ว
เราต่อคิวซื้อน้ำก่อนนะครับสักครู่นะฮะเมื่อกี้คุณป้าร้านนั้นน่ารักมากเลยมาหอมแก้มเขาด้วย
ไป
อุ้ย
ใช่
อุ้ยอยากกินน้ำอะไรด
เดี๋
ี
ยวคุณเคยมีน้ำในใจบ้านร้านรถหมุนอะ
น้ำอารมณ์เหมือนสตรอเบอรี่ลิ้นจี่อะไรอย่างนี้
ใช่ ไอ้สตรอเบอรี่ไปละ
ผมจะสั่งน้ำบ๊วยโซดา เพราะว่ามันเป็น signature layer custom ของน้ำจรวด
หนูอยากกินอะไรที่มันซ่าๆมีแนะนำไหมตรงนั้นซ่าๆ
พี่มี
คือ
น้ำโคลา
พี่ก็มีในใจ
ซ่าเลยอันนี้ลองกินดู
คืออะไร
แล้ว บลูเบอร์รี่โซดา
ไม่ต้องมาคุยกัน
มันเป็น signature layer custom
รอยกาตอม รอยโยด้วยนะรอย กาตอมรอยโยกาตอมพี่เกลียดอะไรถูกป่ะถามจริงคือตอนนี้เอือดไม่ไหวแล้วอะโหลช่วยด้วย
layer เอือด
เขาบอกฉันว่าคุณสวยมากสวยเกินเขาพูดกับฉันแบบนี้
อันนี้พี่ใช้ทิมมี่บัตรใช่ไหมเลยสวยขนาดนี้เนี่ย
น้องขายของให้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะนี่น้องพูดว่าอะไรรู้ไหมคุณใช้ทิมมี่กัมมี่บัตรใช่ไหมทำไมสวยเกิน
ถูกต้องเอารูปมาถ่ายหน่อย
เอาไปเลย100 กล้องเดี๋ยวพี่ยิ้มให้
เอามาเลย
ถึงคิวแล้วครับพี่
มาแล้วอันนี้เมนูอะไรอะคะ นมสดอร่อยใช่ไหม
อุ้ยน่ากินอ่ะ เมนูอะไรอ่ะ
อุ้ยนมสด
เอาด้วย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 
เอา
เอาด้วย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 
ตามนี้เลยเอาตามนี้เลย
เอานมสด100 แก้วนมสด100 แก้ว
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวสั่งทีเดียวเลยพวกเราสวัสดีค่ะคุณแม่
อ๋อ
เอาบ๊วยจรวดแรงมากๆหนึ่งครับ
แรงมากๆคือยังไงอะ
มิตร
แล้ว
พี่ต้องรัน
ดาว
ก็ผมเอาโคล่าจรวดเหมือนกันครับ
พูดเลยก็ได้อาทีละแก้วได้
พูดเลยเอากอไก่หอไข่หอหูหอหีบ
โอ้โห ผมได้ยินนะ
แหมมาแบบนี้ได้ยินชัดนะใครเอานมสดกี่แก้วผมเอา
ผมกินกับคุณคำนึงได้ไหม ผมไม่อยากกินเยอะมาก
ได้ ถ้านั้นนมสดไข่ใส่ไข่มุกไหมจ๊ะ เอาใส่แม่นมสดใส่ไข่มุก2 แก้วแก้ว15ก็ได้ เอาแก้ว20ก็ได้แก้วแล้วคุณเอาอะไร
เอาบลูเบอร์รี่โซดาค่ะ
บลูเบอร์รี่โซดา
เขาจำได้ด้วยเหรอว่าคุณคุยกัน
หวยโซดาเอาจรวดแรงๆของก๊อฟอะ พี่เอาบลูเบอร์รี่โซดา
แม่เอากล้วยปั่นใส่อะไรเอา
เอาจรวดโซดา
พี่เอาจรวดโซดาแรงๆหลอดสีแดงค่ะ นมสด2 แก้วใส่ไข่มุกหวานน้อย
แล้วก็แดงมะนาวโซดาด้วย
มีหลอดสีส้มไหมครับ โอเคไม่เป็นไรครับผม
แดงมะนาวโซดาของพี่ชายหนูแล้วก็หลอดขอสีไม่ต้องแรงมากเอาสีลุ้ง
ลองชิมดูก่อนแต่อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ไอ้มด
ผมมาถ่ายหนังพี่
มดปากแจ๋ว
มาทำไมมาทำไมมาทำไม
เล่นเป็นพระเอกป่ะครับมาถ่ายหนังมาเล่นเป็นอะไร
ไม่รู้อะ
เอ้า
อ๋อมาหาสาวคนที่อยู่กาญจนบุรี
ถูก
แล้วอ้างว่ามาถ่ายหนัง
ไม่แล้วคุณมาทำอะไรหน้าโรงเรียนตอนนี้มาหาของกิน
เห็นว่าพี่ๆมานี่ผม
อ๋อมาหา
คิดถึงเหมือนกัน
กรุงเทพไม่มาหามาหาที่กาญจนบุรี
ยังคบน้องคนเดิมอยู่ไหม
คนเดิมพี่
เฮ้ย
คนที่ชื่ออุ้ย
ฮะอุ้ยอะไรพี่ไม่ใช่
เราเจอมดปากแจ๋วนะคะทุกคน
แต่นี่ของพี่ชายหนูไป
นี่
เดี๋ยวผมลองกินแดงโซดาโซดาโซดาดู
แดงโซดา แดงโซดา ขี้ล้อจัดอะพวกเรา
อย่าได้พลาดเนี่ย
อร่อย
หวานเจี๊ยบป่ะ
หวานเจี๊ยบ
ไม่ได้บอกให้หวานหน่อย
อร่อย
อันนี้บลูเบอร์รี่คุณ
เฮ้ยอร่อยภาณุไม่หวาน
คุณบลูเบอร์รี่
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ผมอยากลองมากเลยเพราะว่าผมอยากรู้ว่าผมจะได้ซื้อเพิ่มหรือเปล่า
นมปุ๊บแล้วก็ราดนมสดอีก
แก้วเล็กให้
ไม่สะใจวัยรุ่นเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
โอเคอันนี้ของคุณบุญเฟิร์นกับของผมคุณบุญเฟิร์นหลอดสีลายเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมีไข่มุก
อ้าวไข่มุกของแก้วเลยเหรอ
จิ้มไปแล้วคุณจิ้มไป
เอาสองอันเลย
ขอบคุณค่ะ
แม่ขอโทษนะหนูขอสองหลอดแล้วกัน ไอ้เก่งเมนูโคตรเลิศอ่ะดูดิสตรอเบอรี่ส้มอ่ะเออลองชิมดู
สตรอเบอรี่
แม่ทั้งหมดเท่าไหร่20 บาทป่ะจ๊ะ
ทั้งหมดนะแม่1 2 3 4
8 8
5 6 7 8 เออ8ละ
8 8แม่8
บวกน้ำเปล่าหนึ่ง
บวกน้ำเปล่าหนึ่งเท่ากับ
15 คูณ 8บวก
แป๊บนึง15 คูณ 8เท่ากับ8 บาทแม่
120
น้ำเปล่าเท่าไหร่10 บาท130อ๋อ128
128
แม่เหงื่อไหลแล้วนะตื่นเต้น
แม่อย่าว่าแต่แม่เลยหนูก็ตื่นเต้นตัวเองเหมือนกันเหงื่อไหลไม่อยู่แล้ว
ทำไมตัวจริงน่ารัก
บ้า ไปถ่ายหน้าโรงเรียนไหมไปหน้าโรงเรียน ตอนนี้
ทีมเรานะคะหายสาบสูญไปหมดแล้วทั้งทีม
เฮ้ยหนูขอพูดอะไรนี้หน่อยได้ไหมหนูชอบนมสดเขามากเลยอะคือบอกว่าไม่หวานใช่ปะแม่ทำหวานน้อยจริงแล้วก็ได้กลิ่นนมจริงๆอะ
ใช่
หอมอะเอาเลยไหมเอาอีก100 แก้วเลยปะ
สไตล์คุณเลยชาไทยชอบกินนมเนี่ยอันนี้คือถูกต้อง เฮ้ย
ปากรั่ว
ทำดีๆเราเป็นดารา
ใครก็ได้ไปหิ้วพี่เอกกลับออกมาทีจะถ่ายหน้าโรงเรียน ปล่อยไปเลยให้แกเดินอยู่ตรงนั้นแหละคนแก่ๆต้องเดินตรงนั้น
โอเคทุกคนเรากลับมาบนรถกันแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะเราอาจจะกินยากนิดนึงเดี๋ยวเรามากินกันบนรถแทนเรามีนี่ค่ะมันฝรั่งร้านแม่เบสนะคะนี่
แม่หนู
ใช่
เกียวเลย
แล้วก็มีน้องอันนี้เมื่อกี้กินไปแล้วนี่เหลือไก่ทอดยังไม่ได้กินเลยทุกคนในนี้แต่ร้านเมื่อกี้ที่ทัดใจมากสุดๆคือร้านยำอะยำไส้กรอกอะ
อยู่ไหนแล้วนะ นี่
ใช่ไหมเห็นไหมอร่อยมากข้างหลังกำลังโซะอยู่เลยอร่อยมาก
อร่อยจริงขอเลยแล้วกัน
ถ้าอร่อยจะมาไม่ถึงข้างหน้าอันนี้ไม่อร่อย
ไม่คุณถืออยู่ไหม
โอเคเฮ้ยไก่ทอดอร่อยภาณุ เฮ้ย ลองอร่อยจริงอร่อยมาก ผงชีส คนเนี้ยไม่ได้กินนะ ใช่เขา
แบบพี่โก้โคตรทีมแทงอ่ะตัวเนี้ย
เขารับจบ อร่อยไก่ทอดอร่อยเนาะ อร่อยมาก
อะไรเอ่ย
โคตรอร่อยไก่ทอดอุ้ยทำไมมันมันอุ้ยระวังคุณจับถุงมันอร่อยอ่ะ
พี่โก้กินยัง
กินแล้วครับ
แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย มากินอันนี้กัน
เฮ้ย
เป็นไง
อร่อย อร่อยอะไรวะ
ผงเขย่าอ่ะผงเขย่ามันแบบกลมกล่อม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กรอบมาก
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ผงชีสเดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะทุกคนว่าอะไรหรือเปล่า
โอ้ ฟันแตก
พี่ออฟล้างรถด่วน
ผงกระจาย
เฮ้ยพี่ขอโทษค่ะ
พี่เขาบอกว่าแย่แล้วกู
ถูกเหรอไม่อร่อยใช่ไหมกรอบ
เด็ดดีกว่าเขาจะแบบ
เออเด็ดดีกว่ามันจะได้ไม่หก
เริ่มเหนียว
แต่ก็มีความกรอบ
อร่อย
คือโทษนะ
โทษนะ
เลยเหรออุ้ยมันแตกอะลองกินดู
ลองนะ ยังกรอบอ่ะ
กรอบเกินไม่ใช่
เรากินร้านเดียวกันปะวะ
เอาเก่งกิน ลอยไหมลอยไหมลอยไหม
ลอยเหมือนมันฝรั่งทอดเลย
เอาก็มันไหมอ่ะ
ไม่ต้องพูดว่าอร่อยไหมแต่ว่าอย่าหยุดกิน
คุณพูดถึงความรู้สึกวันนี้ที่ได้มา
นักเรียนน่ารักไม่ได้แบบมีคนแบบมีแบบชื่อเสียงอะไรมาเงี้ยเขาก็ปกติของการแตกตื่นอยู่แล้ว
แต่เขามีการเว้นระยะให้เรานะหมายถึงว่าแบบว่า
ใช่
เว้นพื้นที่ให้เราถ่ายทำ
น้องๆในนี้น่ารักกันทุกคนมากครับก็อย่างที่บอกครับไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราวันนี้เราขอบคุณจริงๆ
ใช่
เหมือนกัน
ดีใจเหมือนกันที่ได้เจอ
ถูกต้องดีใจเหมือนกันครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะทุกคนติดตาม IG Story ทีมไว้คือทีมลงไว้ก่อนบอกก่อนว่ากำลังจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็